สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ลุงใจดี Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Counter Side ครับ เนื่องจากวันนี้ Counter Side มีการอัปเดตใหม่นะครับ พี่ลุงก็เลยจะมาพารีวิวนะครับ patch ใหม่มีอะไรบ้าง มีอะไรเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วแต่ละอย่างใช้ทำอะไรบ้าง หาจากไหนนะครับ ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ ให้กับช่องพี่ลุงใจดี เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาอีกนะครับ โอเคครับ เรื่องแรกเลยนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเรื่องของตัวละครใหม่นะครับ ก็ใน patch นี้นะครับ มีตัวละครใหม่ เอส เอส อาร์ เข้านะครับ ก็คือโรซาเลียเดอฟิเดนะครับ โรซาเลียเนี่ยเป็นตัวยิงจู่โจมนะครับ เป็น unit ประเภทลอยอยู่บนอากาศนะครับ แล้วก็โจมตีได้โดยรอบนะ ถามว่าโรซาเลียดีไหมควรต้องกดหรือเปล่า ก็บอกเลยนะครับว่าน้องโรซาเลียเนี่ยเป็นตัวที่ทำ damage ได้โหดมากนะครับ เพราะว่าดูจาก Attack นะครับที่เห็นแล้วนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ยังติด meta อยู่ในเกาหลีนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่เนื่องจากเป็นตัวที่ทำ damage ได้ดีนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเป็นตัวที่สามารถเจาะแท้งหรือเอาไว้ฆ่าแท้งฝั่งตรงข้ามได้ง่ายๆเลยนะครับ ด้วยการดูจาก skill นะครับ พอมาดู skill ของน้องนะครับ การโจมตีนะ skill ติดตัวเนี่ย การโจมตีทุกครั้งนะ เอ่อ skill ติดตัวนะครับ ทุกครั้งที่ฆ่าศัตรูได้นะครับ จะเพิ่มพลังโจมตีแบบถาวร หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ สูงสุดเนี่ยที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ค่อนข้างโหดนะครับ ใช้ในทั้ง พี วี อี แล้วก็ พี วี พี ได้นะ แล้วก็พออัพที่เลเวลห้าเนี่ย ก็จะต้านทาน damage ทั้งหมดเป็นเวลา สี่ วินาทีหลังจากวางทับแล้วนะ ก็พูดง่ายๆก็คือพอวางทับปุ๊บ damage ทุกอย่างเนี่ยไม่โดน สี่ วิ แล้วลงมาปุ๊บเนี่ยแน่นอนว่าตัวละครจะใช้ skill พิเศษหนึ่งครั้งอยู่แล้วนะครับ เพราะงั้นแปลว่าเป็นตัวที่ลงมาปุ๊บทำ damage ได้เลยอย่างรุนแรงนะ นะครับ แล้วก็จะเห็นว่า skill พิเศษเนี่ยก็คือการยิงลำแสงใส่ศัตรูนะครับ สร้าง damage เป็นวงกว้างนะ เนื่องจากตัวละครของโรซาเลียเนี่ยมี damage เยอะอยู่แล้วนะครับ พออัพไปที่เลเวลสี่เนี่ยก็เพิ่ม damage ขึ้นไปเยอะมากเลยนะ แล้วก็ cooldown cooldown skill พิเศษเนี่ยแค่ ยี่สิบ วินะครับ การวางทับซ้ำเนี่ยจะ reset cooldown ของ skill พิเศษนะครับ แล้วก็เป้าหมายในโหมดที่โดน skill นี้จะหยุดนิ่งด้วยนะ skill ท่าไม้ตายนะครับ ก็จะเป็น skill ที่สร้าง damage เป็นวงกว้างนะครับ แล้วก็พออัพถึงเลเวลห้าเนี่ย ก็จะลด cooldown skill ไม้ตายลง สิบห้า วิเมื่อวางทับอีกรอบหนึ่งนะ ก็ต้องบอกว่าเป็นตัวที่ damage รุนแรงมาก ถามว่าทำไมพี่ลุงถึงรู้ว่ารุนแรงมากนะครับ เพราะว่าพี่ลุงลองจาก
내 광대 함은 유지돼 발가락 두 개 정도의 힘으로
โหมดฝึกซ้อมนะครับ ในโหมดฝึกซ้อมเนี่ย พอเรียกตัวละครลงมาแล้วนะครับ เห็นเลยว่าตอนโจมตีปกติเนี่ย ถ้าโจมตีตัวที่อ่อนแอกว่าเนี่ย ตัวที่ weak เนี่ย ก็คือ หมื่นเจ็ดพัน นะ หมื่นเจ็ด หมื่นแปดพัน ก็ถือว่าไม่เบานะ แรงนะครับ
벌레들을 치워버리는
skill พิเศษเนี่ย เห็นไหมครับว่าแรงมาก แล้วเดี๋ยวลองดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราวางทับณตรงนี้เลย
지루하던 참에 잘 불 벌레
ก็คือทน damage เห็นไหมครับ ทน damage ได้ประมาณสี่วิ
누가 왕의 앞길을 가로막는가?
ดู damage ที่เกิดขึ้นนะครับ โอ้โห ค่อนข้างแรงเลยนะ
벌레 노래로
เอาละครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่โรซาเลียไม่ได้ชนะทางบ้างนะ ตัวที่โรซาเลียไม่ได้ชนะทางเนี่ย ก็ทำ damage ได้อย่างรุนแรงเหมือนกันนะ นี่คือขนาดยังไม่ได้ใส่อาวุธ ไม่ได้ใส่ชุดเซตอะไรเลยนะครับ ก็คือแรงมาก โอ้เพราะงั้นเนี่ยตัวนี้เป็นตัวที่แบบค่าแท้งที่ดีมากๆเลยนะครับ ที่ลุงแนะนำว่า ถ้าเจอทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ย เป็นตัวแท้งหนาๆเนี่ย ตัวโรซาเลียนี่คือควรจะต้องมีนะครับในทีมนะ ถัดมานะครับก็จะเป็นตัว Awake นะครับที่เข้าใหม่นะครับ ก็คือ Hilde นั่นเองนะครับ ตัว Awake ที่เป็น Hilde เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเป็นสายแท้งอย่างเต็มตัวนะ เพราะว่าเขาเป็น skill ตัวพลตั้งรับนะครับ ก็คือเป็นคลาสพลตั้งรับนะครับ ที่บอกว่าเป็นสายแท้งอย่างเต็มตัวคือดูพลังป้องกันครับทุกคน สองพันเก้าร้อย ปกติตัวแท้งปกตินี่คือมี status พลังป้องกันที่ประมาณพันหนึ่งก็เยอะแล้วนะ นี่คือ สองพันเก้าร้อย นะครับ เกือบ สามพัน ดูเลือดนะครับ เกือบ เจ็ดหมื่น โห ลองคิดดูว่าถ้าใส่เซตเลือดกับเซตพลังป้องกันนะครับ โห มหาถึก นอกจากนี้นะครับ skill ติดตัวเนี่ย ก็จะเป็น skill ที่ช่วยสร้างเกราะแล้วก็ลด damage ที่ได้รับลงนะครับ ก็แปลว่ายิ่งทำให้ตัวฮิลเด้เนี่ย ยิ่งมีความถึกมากขึ้นไปอีกนะ เดี๋ยวเราไปลองดูตอนที่ในโหมดฝึกซ้อมกันนะครับ นี่ลงมาปุ๊บก็ระเบิดพลังใส่ก่อนเลยนะครับแล้วก็โจมพุ่งเข้าหาศัตรูที่อยู่ใกล้ๆก่อน นะครับแน่นอนว่านี่เห็นไหมครับสร้างเกราะ โหเกราะหนามาก ลองเพิ่มศัตรูลองเพิ่มศัตรูดูนะครับ ต้านทาน damage ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้นี้โอ้โหโหดมาก ลองเพิ่มศัตรูดูนะครับเพื่อจะทำลายเกราะของฮิวเด้ให้มากขึ้น ลองดูว่าจะเผาเกราะฮิวเด้ได้ไหมนะ
방심하지 말고 돌파한다.
ลองใช้ท่าไม้ตายดูนะครับ อือหือความแรงของท่าไม้ตายความแรงของท่าไม้ตายก็ ไม่ใช่เล่นๆเหมือนกันนะ โอเคครับประมาณนี้เนาะพอหอมปากหอมคอนะครับก็คือถ้าเทียบกับ ตัวอื่นๆที่เป็น เอส เอส อาร์ แล้วเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า โอ้โห สมเป็นตัว Awake นะครับ ค่อนข้างดีเลยทีเดียว แล้วก็ถัดมาอีกตัวหนึ่งก็คือ รีจิโซนะครับ รีจิซูนะครับซึ่งรีจิซูเนี่ยต้องได้จากการเล่นกิจกรรมบิงโกนะครับ ซึ่งกิจกรรมบิงโกนะครับ วิธีเล่นก็คือให้เราเนี่ย ไปเล่นในด่านที่มีคำว่าอีเวนต์นะครับก็คือด่านที่เป็นเนื้อเรื่องหลักนะปฏิบัติการส่งเสบียงนะครับเล่นได้หมดนะเนื้อเรื่องเสริมนะ ในทุกๆหัวข้อที่มีคำว่าอีเวนต์อยู่นะครับสัญญาอิสระนะครับ ได้หมดนะครับ คือพอเล่นแล้วเนี่ย ในด่านด่านหนึ่งนะครับจะมีโอกาสได้รับบันทึกที่กระจัดกระจายอันนี้นะครับ เจ้าบันทึกที่กระจัดกระจายอันนี้เนี่ย เมื่อได้แล้วนะครับจะสามารถเอามาสุ่มเป็นตัวเลขบิงโกได้ตรงนี้นะครับ อ่าพี่ลุงลองสุ่มให้ดูแล้วกันนะครับเลขยี่สิบเจ็ด นะครับเราก็จะได้ช่องนี้มานะ นะครับแล้วเราก็จะสุ่มไปเรื่อยๆนะครับจนได้เลขครบหนึ่งแถวนะถ้าได้เลขครบแถวเมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะได้ของรางวัลไปนะครับ รางวัลบิงโกพิเศษเนี่ยก็มีเพิ่มด้วยนะว่าถ้าเราทำบิงโกได้หนึ่งแถวนะเราจะได้อะไรนะครับถ้าเราทำได้สี่แถวนะครับเราจะได้อะไรเพิ่มนะครับ แล้วก็ถ้าเราทำได้แถวแต่ละแถวเนี่ยเราก็จะได้ของรางวัลที่อยู่ข้างหลังตรงนี้ด้วยนะ นะครับก็คือเป็นรางวัลซ้ำซ้อนนะครับ ก็คือค่อนข้างดีนะ พิเศษตรงที่ว่าตรงกลางนะครับจะมีภารกิจวิเคราะห์อยู่นะครับสี่ภารกิจหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับสี่ช่องนี้นะครับเป็นภารกิจพิเศษที่เราต้องทำนะครับ ซึ่งก็คือเราต้องเคลียร์ภารกิจแบบนี้เท่านั้นนะ ซึ่งเขาจะฟิกเลยนะครับว่าถ้าจะเคลียร์ช่องที่หนึ่งนะครับจะต้องใช้อีเทเนียม หนึ่งแสน หน่วยให้ได้นะ ถ้าจะเคลียร์ช่องที่สองเนี่ยจะต้อง ลงปฏิบัติการจำลองห้าสิบครั้งนะครับช่องที่สามเนี่ยต้องทำภารกิจมอบหมายนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมง นะครับ ช่องที่สี่นะครับ ต้องสรรหา ห้าสิบ ครั้งนะ นะครับ ก็คือในสี่ช่องนี้คือต้องเคลียร์ให้ได้นะ แล้วก็รางวัลสุดท้ายเนี่ยถ้าเคลียร์ครบหมดเนี่ยก็คือจะได้ รีจิซูนะครับ เป็นสาย support นะ แต่ว่าของรางวัลเนี่ยก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ให้ทั้งตั๋วฟ้านะ binary แกนถนัดนะครับ แล้วก็ให้ตั๋วดำด้วยนะ รางวัลบิงโกเนี่ย เห็นไหมครับ แถวเคลียร์บิงโกได้หนึ่งแถวเนี่ย ได้ตั๋วดำหกสิบอันนะ หกสิบอันนี่ก็สุ่มได้สามสิบโลนะ แล้วรางวัลบิงโกแปดแถวนี่คือได้ตั๋วดำอีกหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบอันนะ ได้แกน ได้แกนฟิวชั่นด้วยนะครับ แกนฟิวชั่นนี่เอาไว้ปลดล็อก เลเวลเกินร้อยนะ ก็ค่อนข้างดีเลยนะครับ คือบิงโกเคลียร์สิบสองแถวทั้งหมดนะครับ ถึงจะได้ตัวละครไปนะ แล้วก็ถ้าเราเปิด บิงโกนะครับ แล้วได้เลขซ้ำนะครับ เราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะปลดล็อกช่องไหนนะครับ นะครับ เราก็ฟาร์มในด่านปกติของเราไปนะครับ เราก็จะได้ตัวข้อมูลนี้สุ่ม drop ออกมานะ นะครับ แล้วเราก็มากดใช้ตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะเพิ่ม ช่องบิงโกที่เรากดได้เรื่อยๆเนาะ ก็อย่าลืมเล่นกิจกรรมนี้กันนะครับ โอเคครับ มาอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของการสร้างยานเนาะ ก็ตอนนี้ปลดล็อก E อ่า episode ห้า ขึ้นมาแล้วนะครับ เราต้องเคลียร์ episode ห้า ให้ได้ทั้งหมดนะครับ ถึงจะปลดล็อกยาน Enterprise นะครับ ให้สร้างได้ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่ลุงเนี่ยปลดล็อกเสร็จแล้ว เดี๋ยวพี่ลุงทำคลิปแยกให้มาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของการปลดล็อกเลเวลหนึ่งร้อยใช่ไหมครับ ตอนนี้เนี่ย
어,
ตัวเกมสามารถ
사 장님이 오셨네 요.
ข้ามขีดจำกัดเลเวลหนึ่งร้อยได้แล้วนะครับ
안녕하세 요. 이런 테 크노를 전쟁에 쓴다는 게
ซึ่งตัวละครที่ จะข้ามขีดจำกัดเลเวลหนึ่งร้อยนะครับ
시대 비극 이죠.
มีวิธีสองวิธีนะ วิธีแรกก็คือใช้แกนฟิวชั่นนะครับ ซึ่งแกนฟิวชั่นเนี่ยต้องใช้สิบห้าก้อนนะ นะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งคือใช้ตัวซ้ำครับ ตรงนี้แหละครับที่พี่ลุงบอกไว้ตั้งแต่แรกว่าให้เก็บตัวซ้ำเอาไว้นะครับ นะครับ ในตอนแรกเนี่ยเราต้องใช้สิบห้าก้อนใช่ไหม ลงตัวซ้ำหนึ่งตัวนะครับ ฟิวชั่นเหลือแค่สิบก้อนนะครับ เราใช้ตัวซ้ำสามตัวนะครับ เพื่อข้ามเลเวลสองเลเวลนะ ปลดล็อกเลเวลเพิ่มขึ้นอีกสองเลเวลนะ การปลดล็อกเลเวลเพิ่มขึ้นอีกสองเลเวลเนี่ย เราจะได้อัตราการเติบโตค่าสถานะ ครั้งละ สองเปอร์เซ็นต์ หลังจากปลดล็อกนะ ปลดล็อกได้ถึงเวลหนึ่งร้อยสิบ แปลว่าเราจะได้ค่าอัตราสถานะเติบโตเพิ่มขึ้นรวมแล้วทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับ ซึ่ง พอเราปลดล็อกแล้วเนี่ยเราต้องเอาตัวไปเก็บเลเวลตามปกตินะ เอาครับแล้วแกนฟิวชั่นหาได้จากไหนบ้าง
풍선껌부터
ก็มาดูกันครับ แกนฟิวชั่นนะครับสำหรับสายเติมนะครับก็ซื้อได้เลยนะ ซื้อได้เลยนะครับหรือสำหรับสายสายฟรีแล้วกันก็แบ่งเพชรไปซื้อได้นะถ้าจะซื้อเนี่ยก็ซื้อแบบ สองร้อยหกสิบนะครับแบบลดราคานะครับจะซื้อได้สัปดาห์ละสองก้อนนะครับ นอกจากนี้เนี่ยสามารถเอา ตั๋วคะแนน Task Planet เนี่ยไปแลกแกนฟิวชั่นได้นะครับก็คือห้าชิ้นต่อเดือนนะแต่พี่ลุงไม่แนะนำนะครับเพราะว่า พี่ลุงยังแนะนำว่าให้เก็บ ตั๋ว Task Planet เนี้ยเอาไว้แลกโอเปอเรเตอร์นะครับสำหรับสายฟรีนะสำหรับสายเติมเนี่ยไม่ว่ากันนะครับเพราะว่าสายเติมเนี่ย ได้เพชรเยอะอยู่แล้วแล้วก็ไปกดสุ่มตู้ตัวละครกาชาเยอะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาจะได้คะแนน Task Planet เยอะนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ครับ เหรียญที่ได้จาก การมีกิลหรือว่ามีบริษัทนะครับก็คือที่ระลึกการสนธิกำลังเนี่ยจะสามารถแลกแกนฟิวชั่นได้นะครับสัปดาห์ละหนึ่งอันครับ ตอนนี้ใครที่ยังไม่มีกิลเนี่ย ลำบากแล้วนะครับรีบหากิลนะครับทุกคน สุดท้ายเลยนะครับก็คือนามบัตรนะครับจำได้ไหมครับว่านามบัตรนี้พี่ลุงเคยแนะนำว่าให้เอาตัว R นะครับที่เราไม่ใช้งานนะย่อยทิ้งไปนะครับเราก็จะได้เจ้านามบัตรนี้ขึ้นมานะ เจ้านามบัตรนี้นะสามารถมาแลกแกนฟิวชั่นได้นะครับ ซึ่งสายฟรีนะครับพี่ลุงแนะนำให้แลกตรงนี้เป็นหลักนะครับ เพราะว่า ตัวละครตัว R เราสามารถหาฟาร์มได้จากในด่านนะ แล้วก็ เราสามารถเอาตัวละครตัว R ที่เราฟาร์มมาได้เนี่ยไปย่อยนะครับย่อยแล้วเนี่ยเราก็ค่อยมาแลกแกนฟิวชั่นนะครับสัปดาห์ละ ห้าเม็ดนะครับ ก็แปลว่าสามสัปดาห์เราจะปลดล็อกได้หนึ่งครั้งนะครับสำหรับสายฟรีเนี่ยก็จะใช้เวลาแล้วก็ใช้ความอดทนนิดนึงนะครับทุกคน เอาละครับสำหรับคนที่จะกดสุ่มตู้ Awake นะครับ ก็มาที่แพ็กเกจสรรหาลับสุดยอดนะครับตรงนี้เนี่ย เราสามารถ ซื้อแพ็กเกจนี้ได้สัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับโดยที่ พอเราซื้อแพ็กเกจนี้แล้วเนี่ยเราจะได้ สมุดดำนะครับสองร้อยยี่สิบเล่มนะ ซึ่งการสุ่มหนึ่งครั้งเนี่ย จะต้องใช้สมุด ครั้งละยี่สิบเล่มนะครับแปลว่า สองร้อยยี่สิบเล่มเนี่ยเราสุ่มได้สิบเอ็ดโลนะ ก็แนะนำให้แลกเก็บไว้เรื่อยๆนะครับ สำหรับสายเติมนะ ก็แพ็กเกจนี้เนี่ยถึงแม้จะใช้เหรียญองค์กรโลกเยอะไปนิดนึงนะแต่ก็ค่อนข้างจะคุ้มเพราะว่าได้ตั๋วดำเยอะนะครับ ได้ตั๋วดำห้าร้อยสี่สิบได้เพชรนะครับได้ตัวละครนะ แต่อันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับ เพราะว่าถ้าตัวลีจิซูเนี่ยก็ไม่ได้โหดมากนะ แต่ว่าถึงจะไม่โหดมากแต่ก็ยังเป็นตัว Awake นะครับก็แปลว่าตัว Awake ตัวนี้นี่โหดกว่า เอส เอส อาร์ ปกตินะ นะครับ เพราะงั้นเนี่ยใครที่มองหาตัว support เนี่ยก็ตัดสินใจแล้วก็เก็บแพ็กเกจนี้ไว้พิจารณาได้นะครับ โอเคครับหลักๆนะครับของ patch นี้นะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆแล้วก็น้องๆทุกคนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่ลุงจะทำคลิปแยกไกด์การ ทำเรื่องต่างๆตาหากออกมาอีกทีนึงนะครับ สำหรับใครนะครับที่คิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ลุงใจดีในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ